นะ อ้าวตายซะแล้วล่ะ โดนหนักกว่าเพื่อนหน่อยละกัน ไป Chapter สิบเก้าโอเคครับดูช่องเกม เราจะมาเล่นเกมยากูซ่าภาคสาม part ที่สิบ สิบสาม
ほんまに
คาซามะคนนั้น
風間の親父が
พูดออกมา
そう言ったんか。
แบบนั้นเหรอ
ああ。
อ่ะ
うん。一体何が目的なんだ。
สงสัยนะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
事件に絡んでいることだけは間違いねえんだが。
สิ่งที่เรารู้ได้ชัดคือเขาคือต้นตอแน่นอน นั่งอมทุกข์อยู่
どうした？まだ痛むのか？
เป็นอะไร เจ็บตรงไหนอีกหรือไง เปล่าครับ
兄貴、
ลูกพี่
俺には
ผมแค่
何が何だかわからなくなってます。
ไม่รู้จะคิดยังไงกับเรื่องนี้
あのヒゲの男、
ทำไมชายคนนั้น
どうして俺を助けてくれたんでしょうか。
ถึงมาช่วยชีวิตผมเอาไว้อะ
親父を撃ったやつなのに。
หลังจากที่ยิงบอส
どうして俺を。
แล้วทำไมยังช่วยผม
力也、
ริกิยะ
お前は一旦沖縄に帰る。
และอยากให้นายกลับไปที่โอกินาวะ
俺はこっちで
และอยากจะให้นาย
まだやることがある。
มีอิสระในการเลือก
だがお前には
แต่ว่านะ
今やるべきことがなくなったはず
ไม่มีอะไรที่นายพอทำได้ที่นี่
だ。
でも。
แต่แต่ว่า
いいから言うことを聞いてくれ。
ทำตามที่ฉันขอเถอะนะกลับไป
今はまだあの絵の男が
ตอนนี้เราไม่รู้
俺たちの敵なのか味方なのかわからない。
ว่าชายในภาพนั้น จะเป็นมิตรหรือว่าศัตรู
今は沖縄に帰って
กลับไปบ้านดูแลซากิและเด็กๆใน Morning Girling
サキや朝顔の連中の面倒を 見てやってほしい。
แทนฉันที
わかったか？
ผมเข้าใจนะ
はい。
ครับ ข้อความเข้า ไม่ใช่โทรศัพท์
どうした？
มีอะไร
何？
ว่าไงเนาะ
白鵬会の会長が？
ประธานของฮาคุโฮะเหรอ
おい、桐生。
นี่คิรุ
どうも白鵬会の峰が
นายรู้จักมิเนะประธานฮาคุโฮะไหม
直接お前に会いたいとここに来ているようなんだが。
ดูเหมือนเขามาที่นี่เพื่อพบกับนาย มิเนะเหรอ มาทำไมวะ เออมึงจะเอาเงินมาฟาดหัวกูหรือไง
まさか神室町の地下に
สถานที่สวยงามเช่นนี้อยู่ใต้คามุรุโจ
こんな場所があったなんて驚きです。
ใครจะไปนึกนะ
それで
แล้วนาย
俺に話とは？
มีอะไรจะคุยกับฉัน
ああ、すみません。
อ๋อ ขออภัยนะครับ
実は今回のごたごた、
ผมคิดว่าองค์กรของผมมีส่วนที่จะรับผิดชอบ
うちの組も少なからず影響していたので、
ในปัญหา
その責任をと思いまして。
ที่คุณเผชิญ ผมก็เลยมาเพื่อรับผิดชอบ
責任？
รับผิดชอบเหรอ
ええ。
ครับ โอ้ ไหน สักเท่าไหร่ฮะ ทำไมมันต้องค่อยๆเปิดด้วยวะ อะไรอ่ะ
神田。
หือ จะบอกนะว่า โอ้โห
これは
นี่มัน
どういうことだ。
หมายความว่าไง มึงอธิบายมาเลยนะ เดี๋ยวนี่มันยังไม่ตายไม่ใช่หรอ นี่ไง เสียงชัดเจนพนักงานฮาคุโฮะนะครับ
そう桐生の野郎、
หน่อยแกไอ้คิริว
絶対許されへん。
ยกโทษให้ไม่ได้ อืม เอา
何すました顔しとんじゃ、
ยังเงียบอยู่ทำไมวะ
大峰。
มินะ
なんとか言うたらどうなんじゃ、
อย่าเอาแต่นั่งกุมมือสิวะ
大倉。
หัวไรบ้านเด้อ
兄貴、
ลูกพี่
ここはうちの事務所ですよ。
นี่มันสำนักงานของผมนะ
少しは気遣ってください。
อย่างน้อยๆก็ให้เกียรติกันบ้าง
しゃがじゃボケ、
ช่างหัวแกสิวะ
己がちんたらしとるから桐生のアホがうちに攻め込んできたんやろが。
ถ้าแกไม่เย็นชาแบบทุกเรื่อง แกคงไม่โดนเจ้าคิริวมันอัดมาหรอก
幹部会で言ったでしょう。
ผมบอกไปแล้วนะไปที่ประชุม
別に俺は桐生さんに牙向けるつもりはない。
ผมไม่คิดว่าคุณคิริวจะเป็นศัตรู
あなたが喧嘩ふっかけるようなことするから
สิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นหากคุณไม่เข้าไปโต้สู้กับ
こんなことになるんです。
ああ、
เขา
己みたいな西洋かぶれに説教なんじゃ
ไอ้ขี้ขลาด แกมีเสียอะไรมาสอนฉันวะ
汚いんじゃこら。
อย่าอวดดีนักนะโว้ย อืม แล้วมึงไปพังข้าวของเขา เดี๋ยวโอ้โหดูท่าจะแพงน่าดู อ่ายังยังไม่เลิก เออแล้วมันก็ปล่อยให้เขาทำมันเนาะ
おい峰、
เฮ้ยมินะ
己んとこの兵隊と金
เอาเงินของแกมา
うちに回せや。
เอาไปให้ลูกน้องฉัน
それで俺が桐生の首取ったら、
เออนี่แหละไอ้คิริวมันไม่รอดนะ
そうなったら俺が七代目や。
แล้วฉันจะได้ขึ้นเป็นประธานคนที่เจ็ด
お前も若頭ぐらいにしたら。
แกจะได้เป็นกัปตัน
本当に状況の見えない人だ。
คุณนี่มันจะโง่ไปถึงไหนนะ
何やと、
เดี๋ยวว่าไงนะ
もう一遍言うてみやこら。
ไหนแกพูดอีกทีได้
あなたが今壊したコレクション、
ของสะสมที่คุณเพิ่งพังไป
全部でじゅうおくは下りませんよ。
มันมีมูลค่านับพันล้าน
それがどないした。
มันก็แค่เศษเงินเว้ย
己は金だけは腐るほど持っとるやろが。
เงินของแกน่ะมันก็เอาไปเช็ดพื้นทั้งหมดนั่นแหละ
金の問題じゃない。
เงินน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก
その価値がわからないことが問題なんですよ。
แต่คุณน่ะไม่รู้คุณค่าของสิ่งเหล่านั้นเลย
なんやと、
อย่าว่าไงนะ
成り上がりの分際で。
ผมจะสอนแกด้วย
の。
เป็นไงล่ะ
あなたに一つ言ってなかったことがあります。
ถึงฉันจะไม่เคยแสดงมันมาก่อน
私、
แต่ว่าฉันเนี่ย
こう見えても結構
ก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น
強いんですよ。
เออ เออ แล้วมึงไม่ทำแต่แรกปล่อยให้ของมูลค่าพันล้านต้องพังไปต่อหน้าต่อตา อืมไอ้คนรวยเอ้ย
あんたとの縁もこれまでだ。
คุณน่ะไม่เป็นประโยชน์กับผมแล้วล่ะนะ
俺は桐生さんに義理
บางที อาจจะเอาไปขอโทษคุณคิริวได้บ้าง
通してきます。
เดี๋ยวเนี่ยมันก็ ไอ้นี่เขาอะนะ ส่งไว้ให้เราอะนะ ที่อยู่ในกระเป๋าอะนะ
ここで殺すな。
ไม่ใช่ที่นี่
これ以上部屋を汚したくない。
เราสร้างความวุ่นวายมามากพอแล้วครับ
はい。
เอาไปฆ่าที่อื่นด้วย
おい、ミネ、おい、ミネ、
ยังไงล่ะ
ミネ。
ยากุซ่า นี่แหละนะโหดจริงๆ
神田のような男、
ผมคิดว่ามันเป็นความผิดของผมนะ
必要以上に大きくしてしまったのは私です。
ที่ปล่อยให้คันดา อยู่เหนือฐานะของเขา
手荒い方法を取りましたが、
หากคุณพอใจที่จะยกโทษให้เรา
錦山組の一件、これでけじめとさせてください。
เราจะพิจารณาพิจารณาเหตุการณ์ของตระกูลนิจิกิยามะ
私は今のうちに
ผมได้วางแผนรวบรวมตระกูลโทโจ
東城会の直系を集めて事態の収拾を図ります。
และเรื่องฟื้นฟูความสงบสุขโดยเร็ว
浜崎に関しても
สำหรับฮามาซากิ
白鵬会で行方を追っています。
พวกฮาคุโฮะของเรากำลังตามหาเขาอยู่
まあ、
ถึง
探したところで見つからないでしょうけど。
ผมจะคิดว่าเขาคงจะไม่ออกมาง่ายๆนายพอจะรู้ไหมล่ะ
奴の行き先に心当たりでもあるのか。
ว่าเขาอยู่ที่ไหน
ええ、
ครับ
おそらく日本にはいないでしょうね。
ผมคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในประเทศนี้อีกแล้ว
どういうことだ。
หมายความว่าไงมึงมีคำถามเดียวหรือไงคิริว
ジャカ日本支部の総統だったラウ・カーロンが死んだ。
ผู้นำรุ่นที่สามของ Snake Founder อย่างเหลาเกาหลงน่ะ
当然中国のジャカ本部は黙っちゃいません。
พนักงานใหญ่ของ Snake จะไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้น
ラウと共に行動していた浜崎は
และเนื่องจากฮามาสกิเป็นคู่หูของเหลา
彼らの手によって拘束されているに違いありません。
เขาคงต้องตามหาเพื่อให้รับบทลงโทษ
浜崎以外の組員は
และคนในตระกูลฮามาสกิที่เหลือ
横浜港から死体で上がったという話ですしね。
ก็คงถูกลอยแพในโยโกฮาม่า
ジャカが。
Snake Founder
どちらにしても白鵬会が手を出すまでもなく、
ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องเออเราก็ไม่ต้องลงมือหรอกตระกูลฮามาสกิก็ล่มสลายอยู่ดี
浜崎組は消滅するでしょう。私としては
ผมคิดว่าการติดต่อกับสำนักงานใหญ่ของ
中国と戦争にならないよう
Snake Founder
ジャカ本部と早々に手打ちするつもりです。
เพื่อหวังที่จะป้องกันการนองเลือดได้
そうか。
งั้นเหรอ
桐生さんは
คุณคิริว
崩壊しかけた東城会にとって
ตอนนี้ตระกูลโทโจ
今一番必要な人です。
อยู่บนเส้นด้าย เราต้องการคุณมาก
くれぐれもお体にお気をつけて。
ผมแนะนำให้คุณขึ้นเป็นผู้นำ
それでは。
เช่นนั้นขอตัวก่อนนะครับ
ミネ、
มิเนะ
お前はそういう教育をされたのか。
ใครเป็นคนบอกให้นายจัดการกับเรื่องนี้
どういう意味ですか？
ไม่ทราบหมายความว่าไง
うちわの落とし前、
งั้นจะพูดให้ชัดนะ
大悟がそんな付け方を命令するかってことだ。
ไดโกน่ะจะทำแบบเดียวกับที่สิ่งทุยกับสิ่งที่อยู่ในมือนายหรือเปล่า
多分
บางที
しないでしょう。
คงไม่
だったらお前。
แล้วทำไมนายถึง
だが
ก็ไดโก
命令する大悟さんはいない。
ไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งอีกแล้ว
この落とし前、
เรื่องนี้ผมน่ะเป็นคนตัดสินใจเองคนเดียว
私の判断、私のやり方です。
それに、
และอีกอย่างนะ
桐生さん、
คุณคิริว
こういう事態を招いた責任、
ความรับผิดชอบบางส่วนในเรื่องนี้
あなたにもあるんじゃないですか。
คุณเองก็ต้องแบกรับไว้เหมือนกัน
大悟さんに以前聞きましたよ。
คุณไดโกนะบอกผมทุกอย่างเกี่ยวกับสถานที่
沖縄で養護施設を営んでらっしゃるんですって。
สถานรับเลี้ยงที่โอกินาวา
のんきな人だ。
คุณน่ะมันก็แค่คนขี้ขลาด
自分が背負った立場が分かってない。
ไม่รู้ถึงตำแหน่งของตัวเอง
ボランティアでもされている気分なんでしょうね。
คุณคิดว่าตัวเองกลับตัวมา
意味のないことを。
แต่ทุกอย่างมันก็ไร้ความหมาย
偽善だ。
คุณก็แค่พวกหน้าซื่อใจคด
とにかく私は私の判断でドライに行動します。
ผมได้ตั้งใจจะก้าวไปข้างหน้าในแบบที่ผมเลือก
やり方はどうであれ、
และอีกอย่างนะ
私は大悟さんの意思を継いでいるつもりです。
ผมก็มองว่าตัวเองเป็นผู้สืบทอดของคุณไดโก
ミネ、
มิเนะ
お前。
นี่นาย
つまり、
พูดได้ชัดเลยนะ
私の行動のすべては
ทุกสิ่งที่ผมทำมา
東城会の未来のためにあるということです。
ก็เพื่อช่วยเหลือตระกูลโทโจ
大悟さんもそれで納得するはずです。
แล้วผมก็มั่นใจว่าคุณไดโก
そのためには阻害する者は全て排除します。
จะอนุญาต คนที่ขวางทางจะต้องถูกกำจัด
たとえそれが
แม้ว่าคนคนนั้น
身内であろうと。
จะเป็นตัวเองก็ตาม
私にはわかりません。
ผมไม่เข้าใจเลยว่า
どうして大悟さんがあなたみたいな人を大事にしているのか。
คุณไดโก เห็นอะไรในตัวคุณ
ミネ、
มิเนะ
お前何か見失ってるぜ。
นายน่ะเดินทางผิดแล้ว
何をです？
มันหมายความว่าไงล่ะครับ
それは俺がいつか
แล้วสักวันหนึ่งฉัน
教えてやる。
จะพิสูจน์ให้นายเห็น
あなたから教わることなんか
ผมไม่คิดว่า
何もありませんよ。
จะได้เรียนรู้อะไรจากคุณหรอกครับ สรุปมึงอยากให้กูขึ้นเป็นผู้นำจริงหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่คิดเลยนะว่ามิเนะ จะเป็นคนที่ฆ่าตัวเองเออคนที่แม้แต่ตัวเองก็ฆ่าได้โหดจุง จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคิริว อืมคันดาบเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยนะเหยื่อตัวใหญ่คือฮามาสกิ แต่ว่ามันก็จบแล้วทุกคนเป็นศัตรูกับนายแล้วก็ไดโกหมดไปแล้วนี่ ไม่ยังมีอีกเยอะ ฮามาสกิเป็นคนทรยศอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วก็ต้องขอบคุณ Snake Powder ที่ทำให้เขา และตระกูลไม่มีอีกต่อไปแต่ก็ไม่มีความหมายหรอก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจบนะครับยังมีผู้ชายอีกคนอย่างคาซามะฉันยังสงสัยอยู่ว่าเขายิงไดโกเพียงเพราะแย่งชิงหรืออาจจะเป็นคนออกคำสั่ง นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ยิงนากาฮาระและขโมยโฉนดที่ดิน
そうだな。
อืมฮามาสกิเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างชัดเจน ที่สุดเนื่องจากเขาคือผู้ควบคุมรีสอร์ทและกลุ่มโทโจ แต่ถ้าฮามาสกิคนนี้ เอ้ยคาอ่าคาซามะคนนี้นะครับกับฮามาสกิ ทำไมเขาถึงต้องช่วยคิริวและริกิยะล่ะ
桐生。
ยังมีคำถามอีกเพียบคิริว ฉันจะลองค้นหาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮามาสกิ คนขายดอกไม้ช่วยตรวจสอบดูให้หน่อยสิว่าตระกูลฮาคุโฮะทำอะไรในขณะที่ฉันไม่อยู่มิเนะเหรอ
ああ。
เมื่อมาถึงจุดนี้ตระกูลผู้นำตระกูลโทโจที่ถูกทำลายไปแล้วก็มี มีแค่ฮามาสกิเอ้ย อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออ นายจะบอกว่าฉันก็ถูกไม้หัวหรือไง อืมถ้าเป็นฉันฉันคงไม่พูดแบบนั้นต่อหน้านายหรอกนะ
ああ。
เอาเถอะฉันจะพอดูว่า รู้อะไรเกี่ยวกับฮาคุโฮะมั่ง เมื่อถึงเวลาที่ตระกูลคาซามะตอนนี้ก็ไม่มีคุณคาชิวากิแล้ว คุณจะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำแทนได้ไหม คุณมาจิมะ อ่า เอ่อแล้วต้องระวังด้วยไม่แน่ เหมือนกันว่าตระกูลอื่นๆอาจจะพยายามใช้ประโยชน์จากความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นนี้หรือเปล่า โอเคเอ่อ ได้ครับจาระคิดดูจัง คิริวบอกมาด้วยล่ะเมื่อนายได้ข่าวอะไรบ้าง
それじゃあな。
เข้าใจแล้วงั้นก็มาเริ่มทำตามแผนกันเลย ไว้จะติดต่อกลับไปนะ
ほな。
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปออกเดทกับตระกูลคาซามะสักหน่อย เอาเลยเต็มที่ เออ โอเคแล้วเราอ่ะ อย่างแรกเขาต้องทำให้แน่ใจว่าริกิยะไปถึงโอกินาวาอย่างน้อยๆควรจะพาเขาขึ้นแท็กซี่
桐生。
เอ่อคิริว นายทำไงกับเด็กหนุ่มคนนั้น จะไปส่งเขาที่บ้านน่ะที่นี่มันอันตรายเกินไป
そうだな。
อืมก็จริงนะแต่นายควรจะพาเขาไปขึ้นแท็กซี่หลังจากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะนะ เออเข้าใจแล้วเมื่อกี้กูก็พูดอยู่ ได้นายก็คิดว่างั้นเหมือนกัน ป่ะริกิยะ เอาล่ะริกิยะถึงเวลาที่นายจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะนะ เออครับมาเถอะ ฉันจะพานายไปขึ้นแท็กซี่ถ้าออกเดินทางตอนนี้ก็น่าจะทันเที่ยวบินถัดไป เอ่อเที่ยวไอเนี่ย เที่ยวถัดไปของเที่ยวบินอ่ะ ไม่เป็นไรครับลูกพี่ผมไปเองก็ได้ ไม่ได้ดี เออเมื่อไม่นานมานี้ Snake Founder พยายามที่จะฆ่านาย นายไม่ควรออกไปไหน ตามลำพังนะริกิยะ ไม่ใช่ตอนนี้ เออครับผมคิดว่าคุณพูดถูกแล้ว โอเคพาริกิยะไปส่ง ที่
早いっす。
อะไรนะ รถ รถแท็กซี่นะครับเพื่อ เดินทางกลับโอกินาวานะครับ โอเค มันมันวิ่งกันสโลจังวะ
兄貴。
slow แบบ slow motion สุดๆ อือหือ ไม่ต้องเรียก กูไม่ได้ยิน ก็ตามมาสิฟะ ทำไมมัน slow อย่างนี้วะเนี่ย กระตุกเหรอ อืม กระตุกแน่เลยว่ะ ชัวร์เลย ข้างนอก เอ่อ หมายถึง <laughs> เครื่องผมทำอะไรไว้วะ render คลิปอยู่เหรอ น่าใช่แน่เลย จำไม่ได้แล้ว ยังกระตุกไม่เลิก ว่าไง มีใครยืนอยู่ ขอ save ออกไปดูข้างนอกแป๊บนึงแล้วกัน มัน มันเดิน slow มาก อืม อืม โอเค หายแล้ว ไปต่อ ไม่ต้องเลือก เราจะไปส่งลิกิยะขึ้น รถอะไรนะ ลืมอีกแล้ว รถ รถแท็กซี่นะครับ เพื่อพาเขาไป ไอ้นี่ ข้อความมา เปิดดูก่อน มันจะได้ไม่เกะกะจอ ไม่ไม่ใช่อันนี้ดิ อืม แต่ไอ้หมอนั่นอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไปทำ เอ่อ แท็กซี่ จุดเอา มีเรื่องครับ มาดิครับ ยากูซ่า
勝てると思ってんのか？
อ้าว ได้ดิ อยากเปิดร้าน มา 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 เฮ้อ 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 เอา เอา เฮ้อ เฮ้อ เออ มา เปิดร้านให้ หลังเละ เออ เออ วิ โดนคู่ เก่งนักเหรอเราอะฮะ ฮะ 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 เออ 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 อะไร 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 ฟาดเข้าไป โดนคู่ ฮึ กระจอกสิ้นดี อ่า ของมา ว่า เอ่อ ผมจำได้ว่ามีอยู่ทางหนึ่งที่มันไปโผล่ ไอ้ตรงนู้น เอ มันมียืนคุยกันอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงไหนวะ จำไม่ได้ละ มีคนมาหาเรื่องไม่พักเลย มากระจับคอเสื้อกูงี้เหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เออ ไม่ได้นะเว้ย มา ฮะ ฮะ หมุนอัดเข้าไป เออ เออ ทำเพื่อนกูเหรอ เฮ้อ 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 อุ้ย เอาดิ เอาดิ เอ้ย เย้ นะ อ้าวตายซะแล้วล่ะ โดนหนักกว่าเพื่อนหน่อยละกันไป ส่งแขก เออเออ กระแทกพื้น เตะอ่ะเออ ฮุกขวาเฮ้ยฮุกซ้ายดิ อ่อนแอก็แพ้ไป สามหมื่นเลยเอาให้มันให้เยอะจังวะ
兄貴
ว่าไง อืม มันอยู่ในซอยแคบๆตรงไหนสักทางหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้มีคนมาหาเรื่องกูอีกแล้วเดี๋ยววิ่งห่างๆหน่อย อย่าอย่าไม่เอาแล้ว นี่มันจะมีคนยืนกันอยู่ตรงนี้สองคน
待ってくださいよ。
ใช่ไหม มันหายไปไหนแล้ววะ อือโอเคงั้นพาลิกิยะไป ขึ้นแท็กซี่ทางไหนวะทางไหนใกล้สุด อ่าอยู่สักกลางใช่ วิ่งเลาะไปทางนี้กันแล้วกัน
兄貴
ว่า ไม่ต้องเลือกจะเลือกทำไมเรา ทำเป็นเด็กขี้หลงขี้ลืมไง มีคนมาหาเรื่องอีกแล้วลิกิยะ อย่านะเอ้ยโมโหโหอะไรหรอก ไม่ไม่กูรู้จักมึงไม่ต้องมาตามกู นี่
待ってくださいよ。
มาเต้นกูจะใส่เยอะ ไม่รอเว้ย หลบหน่อยแล้วครับหลบหน่อยครับโอเค มาพามาสักไกลใช่ <laughs> เออ มา ถึงละ บอกลา ลิกิยะแท็กซี่คันนี้น่าจะพานายไปที่สนามบินได้ให้แน่ใจนะว่าขึ้นเครื่องแล้วเอ่อลูกพี่คือผม
兄貴。
ฉันไม่เป็นไรขอดูแล นาคาฮาระและเด็กๆด้วยล่ะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราต้องสู้กับใครดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันจะอยู่ในมือของตระกูลโทโจแล้วนะ เอ่อ เมื่อนาคาฮาระยังอยู่ที่โรงพยาบาลนายคนเดียวที่ปกป้องเด็กๆครับ
ええ。
เอ่องั้นผมก็ต้องไปแล้วระวังตัวด้วยนะครับ ลูกพี่ ได้แล้วเจอกันเร็วๆนี้ ส่งลิกิยะแล้วโทรศัพท์เข้า แล้วไม่มีคัสซงคัสซีนส่งหน่อยวะ
桐生一馬だな。
คิริวคาซึมะใช่ไหม
そうだ。
ใช่
あんたは。
แล้วนายคือ
防衛大臣のタミヤだ。
หืม
タミヤだ。
ทามิยะล่ะ รัฐมนตรีนะครับ
俺が沖縄の件で堂島大吾と関わりがあったということは知っているな。
นายน่าจะรู้ดีนะว่าฉันติดต่อกับโดจิมะไดโกเกี่ยวกับข้อตกลงโอกินาวาใช่
ああ。
一年前に
เลขาของคุณโทมะ
あんたの秘書のトーマから聞いている。
เล่าให้ผมฟังเมื่อหนึ่งปีก่อน
そうか。だが堂島大吾が倒れた後、
งั้นเหรอ น่าเสียดายที่โดจิมะไดโกถูกยิงนะ
東上会内部にいる鈴木とつながっていた勢力、
ซูซูกิสนับสนุนสมาชิกตระกูลโทโจให้ผ่าน
再び動き出してしまう。
ข้อเสนอรีสอร์ท
それで俺は急いでビーエムディー
เอ่อทางกลับกัน
基地拡大法案を通さなければならなくなった。
ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากร่างกฎหมาย ขยายกองทัพ
どういうこと
ให้ผ่าน
だ。あんたが法案を通そうとしたから
หมายความว่าไง ฉันคิดว่ารีสอร์ทจะเริ่มต้นเพราะว่าคุณพยายามสร้าง
リゾート開発が再開したんじゃない。
想定外の敵が仕掛けてきやがったんだよ。
กองทัพทหาร ไม่เลยความพยายามของฉัน
それで俺も動かざるを得なくなったんだ。
เห็นกฎหมายขยายกองทัพให้ผ่านพ้นนั่นคือบุคคลที่สาม
それで一体俺に何の用なんだ。
แล้วเรื่องอะไรล่ะ
あんたに頼みたいことがある。
มีอะไรเกี่ยวกับฉันล่ะ
リゾート開発を再び止めるという。
แล้วต้องการให้นายช่วย นี่ทำให้รีสอร์ทไม่กลับมาเปิดอีกครั้งเหรอ
そうではない。だが結果的にはそうなる。
ก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นเท่าที่ฉันรู้เนี่ย
何を言ってる。リゾートと基地拡大はワンセットなんだろう。
ฐานทัพของคุณกับรีสอร์ทมีสิ่งเชื่อมโยงกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
リゾートがなくなればあんたの法案も通らないぞ。
ถ้าหากไม่มีรีสอร์ทมันก็จะไม่มีกองทัพ
ことはそんなに単純じゃないんだ。
มันก็คงไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะ
とにかくあんたがまだリゾートの土地買収を止めたいと思っているなら、
ไม่ว่านาย จะต้องยุติข้อตกลงรีสอร์ทหรือไม่
議事堂まで来てくれ。
หากที่สำนักงานของมาที่
議事堂だと。
いや、
สำนักงานของฉัน
ミレニアムタワー前に迎えをやるから、
ฉันจะให้คนขับรถรออยู่ที่หน้าตึกมิเลเนียม
その車に乗って俺のところまで来てくれ。
เขาจะพานายมาเอง
いいだ。
ฉันเอง
俺もいろいろなことを
ก็มีคำถามสองสามข้อที่อยากจะได้คำตอบ
はっきりさせたい。
นะ เอ่อธรรมิยะต้องการอะไรจากฉันบุคคลที่สามที่เขาพูดถึงคือใคร เรื่องนี้มันมีมากกว่าตระกูลโทโจงั้นเหรอแล้วคนจะไปบอกคุณดาเต้ให้รู้ งั้นก็โทรเลยสิครับ อืม โหลแค่นี้นะ มากันละ เอ่อมีอะไรเหรอคิริว คุณดาเต้ผมเพิ่งวางสายจากธรรมยะ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม อะไรนะ แล้วคุยอะไรกับเขาอ่ะ ผมคิดว่าเออผมคิดว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดคนในตระกูลโทโจก็ยัง ดึงดัน สนใจเรื่องนี้ทามิยะก็ยังกล่าวถึงบุคคลที่สามอีกด้วย เขาจะส่งคนมารับ ที่ อาคารไดเอ็นเพื่อที่จะคุยกับเขานะ อาคารไดเอ็นเหรอนายจะไปยังไงล่ะ เขาจะส่งคนมารับดูเหมือนว่าเราจะกำลังประชุมกันที่ตึกมิเลเนียมอะนะจะไปเจอที่ตึกมิเลเนียมเออไม่ใช่ประชุมเดี๋ยวก่อนคิดเร็วฉันไปด้วยแน่ใจเหรอครับ แน่ใจฉันมั่นใจเดี๋ยวไว้เจอกัน ข้างหน้าตึกมิเลเนียมแล้วกันนะ เดี๋ยวดีเหรอ เอ่อ มันจะทำให้คนขับรถเขาระวังหรือเปล่า ผมว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนักนะครับ อืมเราไปพร้อมกันดีกว่า โอเคตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ อ่าเซเรน่าเจอกันข้างหน้าแล้วกัน โอเคไปหาดาเตะที่ตึกมิเลเนียมนะครับ ไม่ใช่ไปหาดาเตะที่เซเรน่านะครับแล้วก็เราก็มุ่งหน้าไปที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ตึกมิเลเนียมนะครับเพื่อขึ้นรถไปหา ไอ้รัฐมนตรี ทามิยะนะครับ เพื่อไปคุยดูซิว่าเขามีอะไรจะคุยกับเรา นี่ไงดาเตะ
桐生。
คิดเร็ว โทษทีครับ ผมมาเร็วที่สุดแล้วนะ อย่าห่วงเลยยังไงซะทามิยะก็โทรหานายเอง เป็นเรื่องที่ นึกไม่ถึงเมื่อก่อนเลยเนี่ย เอานะเดี๋ยวก็ได้รู้กันแล้วใช่หวังว่าจะได้คำตอบอะไรสักอย่างกลับมาบ้างนะ อืม งั้นเราก็ไปกันเลยไหม หวังว่างั้นนะ แล้วอย่าลืมนะว่าทามิยะเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญทางการเมืองที่สุดในประเทศอาจจะรู้ว่าเขาวางแผนอะไรอยู่ พูดอีกอย่างคือ เราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ นายพร้อมหรือยังล่ะ พร้อมสิครับ ได้ไปเลย ถึงเวลาไปที่หน้าตึกมิเลเนียมแล้ว อืมโทษทีเอ้า มีคนเข้ามาเรื่องแย่ว่า คุณดาติช่วยผมด้วย มา จะเก่งสักแค่ไหนกัน เฮ้อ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  เออจ้า ฟาดฟาดฟาด อะไรเอาไว้ ลอยลอย เออ เอาเอาเอาเออเออ โหดไหม โหดจัด ของเต็ม ไปเลยตุ๊กตาผีบอก
おい、桐生。
เฮ้ยคิดเร็ว เรียกทำไมมาหา ช่องเก็บของก่อนแล้วกันนะ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ย่านะ อย่ามีคนมาหาเรื่องอีกนะ โอเคถึงตู้แล้ว เปิดกล่อง เก็บของก่อนดูดิของเพียบเลยไม่รู้จะให้มาทำไมนักหนา เดี๋ยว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 เอากดทีเดียวมึงออกมาสองเลย ไม่ใช่กูไม่ได้จะเซฟ โอ้ย เออ ไม่จะเก็บทำไมวะ เอามานี่ อันนี้เก็บไป เก็บไป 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 อันนี้ต้องเอาไว้กิน อันนี้เก็บไปก่อนก็ได้ โอเค เหลือห้าช่องได้อยู่ อ่าผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายครับ part ต่อไปมันเป็น part ที่มีบทพูดเยอะมากนะครับ ซึ่งผมต้องใช้เวลาในการแปลสักพักหนึ่งนะครับ ขอตัด part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน อาจจะสั้นไปหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย แต่ part ที่ part ต่อไปสัญญาว่าจะเป็นคลิปที่ยาวแน่นอน